สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แอลค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตวอร์มแบรนด์กีฬานะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปล็อต เอส ที นะคะถุงนี้แพ็คนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบจุดหกสาม กิโล คิดเป็นกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า ราคาถุงนี้ หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบห้า บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สองร้อยสิบ บาทจ้า
ใช่ค่ะ ขออนุญาตประมาณการที่ต้นทุนต่อชิ้นค่ะ
ค่ะ
สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบ บาท
สองร้อยสิบบาทได้แบรนด์ล้วนค่ะสองร้อยสิบบาทได้แบรนด์ทุกตัวค่ะ
ค่ะ
สองร้อยสิบบาท
ค่ะ
ไม่ต้องลุ้นค่ะได้แบรนด์ทุกตัว
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวแรกมาเป็น Adidas ค่ะ ลูกค้าจ๋าซิปตีตาด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยสีแดงสวยอ่ะ
สวยเลยถึงจะเป็นสีเรียบๆนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าคาด้วยสีส้มก็ถือว่าสวยเหมือนกัน
ค่ะ สวย อุ้ยได้เลย
เป็นหมวดเสื้อวอร์มก็ได้ แล้วแต่คนจะเลือกนะ
ค่ะ ค่ะ
วอร์มก็ได้แจ็คเก็ตวอร์มก็ได้นะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
งานยุโรปก็จริงลูกค้าจ๋าแต่ว่าไซส์นะ
ค่ะ
ไซส์ของคนไทยทั่วไป เป็นเสื้อคลุมก็ได้ เป็นใส่แล้วลุกก็ได้นะลูกค้าจ๋าผู้ผู้ชายใส่ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ผู้หญิงใส่ดี
ดีค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่มีถือว่าพลาด
ค่ะ
ไม่มีถือว่าพลาดค่ะลูกค้าจ๋าสามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้ถุงนี้แพ็คนี้กระสอบนี้รีวิวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจ ซี เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าได้แบรนด์ทุกตัวเด้อเป็นแจ็คเก็ตวอร์มค่ะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์ทุกตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายใส่ได้ อุ๊ยตัวนี้อะไรนะคะ
สโมสรค่ะบาร์ซ่าบาร์เซโลน่า
สโมสรนะคะลูกค้าจ๋าป๊า
บาซามาเลเซโมโนนานะคะลูกค้าจ๋า
ด ไม่ใช่โมโลนานะคะเดี๋ยวค่ะ
อันไนกี้ไนกี้ไนกี้อาดิดาสอาดิดาสไนกี้
ค่ะ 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 ค่ะ
บ้าตัวนี้ไนกี้ตัวนี้เลิศมากอะ
ยังไงคะ
ไนกี้ตัวนี้สวยเลยลูกค้าจ๋าสวยเลยไนกี้ตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเป็นหัวเสื้อวอร์มล่าสุดเราก็ตกใจอะไรนะว่าเดี๋ยวตกใจพูดดังเกินพูดดังเกินเป็นหมวดเสื้อวอร์ม
สวย ค่ะ ค่ะ
แจ็คเก็ตวอร์ม
ค่ะ
คุณภาพเกรดเอ
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้างนะลูกค้าจ๋า ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า
แต่ว่าสวยจริงอ่ะ
สวย
สวยเลยอ่ะ
ค่ะ
เข้ารูปเข้าทรง
ค่ะ
แล้วสไตล์ได้ด้วย
ไม่ได้เลยได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ สวยเลย
สีแดง
ได้เลยอ่ะ
เหมาะมาก
แรงฤทธิ์มาเลย
ใช่ค่ะ
สีแดงแรงฤทธิ์มาเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบว่าอุ้ยตัวนี้โอ้โห
อะไรคะ
ลูกค้าจ๋าสิบของเขาก็ตีตามมาเลย
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าใหม่มากดูค่ะ ขอให้อนุญาตดูไซส์
ป๊า
นะคะเดี๋ยวอันนั้นดูใส่นิดนึง
ด
อุ้ยทำไมสวยจังสีแดง
ค่ะ อุ้ยสวยอันนี้ดัดดอก
ดัดดัดอะไรนะคะ ดัดอะไรนะคะ
สวย ดัดดอก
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 แถบสวยอะ
แมน
ชนะไหมคะ
ใช่ชนะแล้วชนะขาดลอย
ชนะไปเถอะค่ะ ชนะไปเถอะค่ะ
ป๊า
ลูกค้าจ๋าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีอย่ารอช้าค่ะ
ด ค่ะ
ไม่อยากเอาไปลุ้นไม่อยากซื้อเยอะๆกระสอบที่จะได้แบรนด์ล้วนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่อยากแนะนำนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานยุโรปลูกค้าจ๋าถุงจะมาแบบนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
สามารถเอาไป test เอาไปลองเอาไป sample ก่อนก็ได้นะลูกค้าจ๋าอยากได้น้ำหนักที่ลดลงกว่านี้ soft ลงกว่านี้ เช็คกับพนักงานขายโดยตรงค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าอยากได้ส่วนลดที่เพิ่มเติมนะลูกค้าจ๋าประมาณการสามถุงเนาะ
ค่ะ
ประมาณการสามถุง ซื้อให้ครบยอด สองหมื่น เพื่อจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าจ๋าไม่ได้เล่นหมวดนี้ไม่ได้ขายหมวดนี้งานยุโรปเราเยอะนะ
ใช่ค่ะ
เป็นหมวดเสื้อยืดผู้หญิง เป็นแบรนด์ล้วนก็มี
ค่ะ
อายืดผู้ชายก็มีกีฬาไดฟิกก็มานะคะลูกค้าจ๋ากีฬาไดฟิกก็มีหรือว่าจะเป็นหมวดอ่าเสื้อปั่นจักรยานนะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นหมวดเสื้อแบบคล้ายๆกับเสื้อเฟอร์ก็มีนะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้สโมสรอีกไหมคะ
ของดอทมูล
สโมสรของอะไรนะคะ
ดอทมู
ดอทมูลป้า
ล
ถุงนี้แพ็คนี้เจอสโมสรไปแล้วสองตัว ลูกค้าจ๋าเจอสโมสรไปแล้วสองตัว รู้สึกว่าตัวแรกจะเป็นไนกี้ของบาเซลอะไรนะคะนันนะ
บาร์เซโลนาบาร์เซโลนาอย่าพูดเล่นเกิน
บาเซล โอ้ยเนาะ
เราพูดเล่นเกิน
ไม่ใช่ออกเสียงไม่ถูกต้อง
เราพูดเล่นเกินจนบางทีถ้าเรื่องจริงเราจำไม่ได้เลยอะ
จำจำไม่ได้แล้ว อ่ะต่อด้วยเมื่อกี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าพูม่านะคะ ลูกค้าจ๋าของดอทมูลต่อด้วย Adidas สีแดงจ้า
อ่า
อุ้ยสวยมาก
ไปต่อที่อาดิดา
ค่ะ
สนะคะ
ค่ะ
อาดิดาสดอกไม่ว่าสิบก็ดอก
ยังไงจ๊ะ อ่า
ป้ายก็ดอก
ค่ะ
ซิปก็ดอก
ค่ะ
ตัวหนังสือก็ดอก
ค่ะ
นะลูกค้าจะเอาง่ายๆตัวนี้ดอกทั้งทั้งทั้งหมดเลยอะ
ทั้งตัว
ดอกทั้งตัวเลย
ดอกทั้งตัว
ดอกทั้งตัวเลยไม่ถึงดอกเดียวแหละแต่ดอกใหญ่
อ่ะ
ดอกใหญ่นะลูกค้าจ๋าอาดิดาสมีมาพูม่ามีมาไนกี้มีมาแชมเปี้ยนมีมานะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นแบรนด์อาจจะมีเป็นแบรนด์โซนบ้านเขาบ้างติดมาเล็กๆน้อยๆกลีมากนะลูกค้าจ๋าก็หันหลังใส่กันนะคะลูกค้าจ๋าก็มีมานะคะ
ค่ะ ค่ะจ้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ ต้นทุนของเขา สองร้อยสิบ บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าสองร้อยสิบ บาทได้แบรนด์ทุกตัวนะ สองร้อยสิบ บาทได้แบรนด์ทุกตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้ค่ะ ได้ทั้งหญิงและชายค่ะ ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ลูกค้าจ๋าคละไซส์อยู่ในนี้ค่ะ โทนสีสันมีมาคละค่ะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้ ชอบกระสอบนี้ F ได้ค่ะ หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบห้า บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าราคาถือว่าสบายกระเป๋านะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นแบรนด์ด้วยนะลูกค้าจ๋าแล้วก็ได้แบรนด์ล้วนด้วยนะลูกค้าจ๋าถือว่าคุ้มนะคะลูกค้าจ๋าเหมือนที่แจ้งนะคะบริษัทบัคของเราคัดสรรคุณภาพเกรดเอนะลูกค้าจ๋าแล้วก็อ่าสามารถเอาไปลองเอาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
test ได้นะคะชอบเป็นแบรนด์แบรนด์ล้วนยี่ห้อล้วนแนะนำเป็นงานยุโรปของเรานะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าชอบ ซี เอฟ ได้เลยนะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ถุงนี้แพ็คนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลยนะ อยากจะบอกว่ามีสโมสรสองตัวเด้อนะคะ
ใช่ค่ะอาอาจจะเป็นสโมสรที่ลูกค้าเล่นก็ได้
นะเนี่ยเรา
พูม่านะลูกค้าจ๋าไม่ได้พูดผิดตัวเองก็จับแต่ผิดเขา
ค่ะ เนี่ยเรา
อ่ะตัวนี้เป็นของพูม่านะลูกค้าจ๋าพูม่าสิบก็ตีตามมาเป็นของพูม่าเลยอ้าววันนี้ใจดีก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงอย่า
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ ค่ะ
อย่าเพิ่งออกไปจากกันรอไปพร้อมๆกัน
จ้า อันนี้สโมสรอีกไหมคะ
นะคะ สโมสรไหมคะ
ไม่แน่ใจค่ะ
สโมสรไหมจ๊ะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นสัน
อ่าน่าจะเป็นเรียลมาดริด
โอ้โหเลียวก็มาลูกค้าอาดิดาสด้วยนะคะตัวนี้
น่าจะเป็นของเรียลมาดริด ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าผิดขออภัยด้วยนะคะ
อ่ะ
อ่าประมาณการ
ลูกค้าค่ะ
ประมาณการนะคะลูกค้า
พูดผิดพูดถูกยังไงขออภัยลูกค้านะคะลูกค้าจ๋าอ่ะไปต่อไป
ใช่ค่ะ ป๊าดอะไรคะ
พูม่า
อาดิดาส
พูม่าตัวใหญ่
อาดิดาสตัวใหญ่
อาดิดาสธรรมดา
อาดิดาสตัวใหญ่
อันนี้อันนี้อาดิดาสธรรมดา
ยังไงคะ
ธรรมดาไป
บอย่อมแผ่บอเจ้า
เอาตัวนี้ไปก่อน
บอย่อมแผ่บอเจ้า
อันนั้นไปอาดิดาสธรรมดา
อุ้ยโมสอน
โมสอนธรรมดา
เขาโมสอนนะ
โมสอนธรรมดาไป
อันนี้อะไรนะคะ บาเยิร์นหรืออะไรนะคะ แมนบอ
บาเยิร์น
แมนนะคะลูกค้าจ้าอุ้ยจัก
บาเยิร์น อันนั้นบาเยิร์น
กี่สโมสรแล้วเนี่ยสี่
อันนี้อ่าอาดิดาสบาเยิร์น
ค่ะ
ของพี่เป็นพูม่า
พูม่าธรรมดา
พูม่าแล้วก็ตัวใหญ่ใหญ่ไม่พอ
ยังไงคะ
สิบก็ตีตาพูม่า
ค่ะ
ไปมือหนึ่งด้วยชนะไปเด้อชนะเด้อเด้อพูม่าพูม่าลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นป้ายมือหนึ่งด้วย
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าป้ายมือหนึ่งมีมาเลยนะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ลูกค้าจะสินค้าหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตวอร์มแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอส พี นะคะถุงนี้แพ็คนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบจุดหกสาม กิโลนะคะ คิดเป็นกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท ราคาถุงนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบห้า บาทนะคะจำนวนตัว สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สองร้อยสิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทาง มีไลน์มี Facebook มีหน้าเว็บไซต์ มีโทรสอบถาม มีหน้างาน มี Youtube นะลูกค้าจ๋าอ่าแล้วก็มี Instagram ฝากอีกหนึ่งช่องทางค่ะลูกค้าจ๋าช่องทาง TikTok นะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ